สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการข่าว MS UDIU New อยู่กับดิฉันนางสาวรุ่งอรุณภูลทรัพย์ นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผู้สื่อข่าวฝึกปฏิบัติ วันนี้ดิฉันจะนำคุณผู้ชมมาพูดคุยกับกลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัว บ้านนาดีสร้างบง สวัสดีค่ะ ค่ะ
ดิฉันนางบุญเพ็งนาสมยนต์ประธานกลุ่มแม่บ้านงานครัวแล้วก็เป็นประธานกลุ่มแม่บ้านในโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะคะ การก่อกำเนิดตั้งแต่เริ่มมาประวัติของการก่อเกิดในโครงการสายใยรักก็เริ่มมาเมื่อปีพ.ศ. 2547 โดย การเกิดจากการรวมตัวของชุมชน 20 คนในหมู่บ้าน ในเรื่องของการทำกลุ่มน้ำยาล้างจานเป็นอันดับแรกแล้วก็เป็นกลุ่มเลี้ยงสัตว์แล้วก็กลุ่มเกษตรกร โดยดั้งเดิมแล้วชาวบ้านนาดีสร้างบงนี่ก็จะมีอาชีพเกษตรกรแต่ละกิจกรรมก็จะมีการดำเนินงานแบ่งกันเป็นกลุ่มแล้วก็อย่างเช่นกลุ่มขนมทองพับนี่ก็จะ ทำกันในทุกวันอาทิตย์หนึ่งก็จะมี7วันแล้วก็สมาชิกของเราก็จะมีอยู่ 25-26 คนแล้วก็จะแบ่งเวรทำเวรละ6คนนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์รายได้เฉลี่ยคนหนึ่งก็ตกวันละ150 บาทส่วนไม้กวาดตกเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาทต่อเดือนสมาชิกของเราก็จะมี 35 คนแล้วก็การทำงานเราก็จะแบ่งกันทำโดยการขายสินค้าให้กับ สมาชิกเอาไปทำที่บ้านแล้วก็นำมาส่งขายให้กับประธานประธานก็จะนำไปจำหน่ายให้กับร้านค้าชุมชนแล้วก็ส่วนราชการต่างๆกิจกรรมต่างๆที่13กิจกรรมที่กล่าวมาแล้วนะคะเป็นสร้างเสริมรายได้ให้กับชุมชนโดยที่ว่าเราไม่ต้อง ย้ายแรงงานไปต่างถิ่น
ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่ากลุ่มแม่บ้านสายรักแห่งครอบครัวเกษตรกรนาดีสร้างวงนะคะ ได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างแท้จริงค่ะ ต้องขอยกมือไลค์ให้เลยค่ะ เฮ้